เบื่อสุดๆเลยทีหลังไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องพามาด้วย
อ้าว อ้าวอ้าว ถึงแล้วค่ะลุงค่ะ วันนี้อารมณ์ไม่ดี
โอ้ย
ขนาดซื้อน้ำหวานให้กินนะเนี่ย
โอ้ย ดึงที่
ใจเย็นๆดีครับคุณแม่ ค่อยๆพูด
ยกด้วย
หนึ่งสองสาม <laughs> เดินมาก่อนจะหยิบเองเดินเดินมาเดินมา
โอ้ย หยิบไปก่อนเลย
เดินไปเดินไป เดินเข้าไปในบ้านเลยค่ะ
บ้านใคร
บ้านเราเนี่ยแหละ
เอามา ไหนไอ้นั้นเมื่อกี้
มาเดี๋ยวหยิบให้ อารมณ์ไม่ดีวันนี้ เมื่อวานอารมณ์ดี
ไม่เมื่อวานก็ไม่มา
สลับขั้ว
อะไรพวก นั่งเลยนั่งเลย
เชิญโต๊ะนี้เลยค่ะคุณแม่ นั่งเลย
โอ้ย
ถอยมานิดนึง
ถอยไปไหนเอี่ยว
พูดเบาๆพูดเบาๆใจเย็น เสริมสวยหน่อย
โอ้ย
ตัดผมหน่อย